กระเป๋าวิเศษ
ทำไมเมื่อกี้เราวัดอุณหภูมิไม่ได้ มันไม่ขึ้น
ไม่เอาอ่ะ หนูอยากเข้าไปเดินดูถ่ายข้างใน อยากเข้าไปถ่าย
เหมามาอยู่ที่นี่หมดเลยมั้งเนี่ยบิทาเนีย
อืม
เต็มไปหมดเลย
ส่วน
พี่มาถ่ายเลย
นี่ไปก็คงน่าจะมีเลยเที่ยง เพาะเองระดับนี้ก็น่าจะมีแหละ
ใช่
มอนทาน่าฟาร์ม
แต่มันมีคนอยู่
เดี๋ยวค่อยออกมานั่งชิมกาแฟกันอีกที พิซซ่า hot fresh seafood อะไรเยี่ยน ถาดละ300 ที่นี่ แพงป่าวะแพง ดูก่อน
ก็ต้องระดับหนึ่ง
ไม่แพงเท่าไหร่แล้วพี่แอนแพงมากไม่เคยกิน
น่าจะ ว่าเมื่อกี้ไปดูกาแฟน่ะ
เออ50บาท80ปั่น 60
60ขึ้น 75
ก็ได้ประมาณ
แต่มันมีส่วนลดยังไงเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
อ๋อไอ้คูปองนั่นเหรอ
เขียนอยู่นะเออ
เนี่ยเราทำแบบเนี้ย
โอ้โหใช้เงินเท่าไหร่จ้ะ
อ่ะก็ถูก
คุณพี
ก็ที่บ่อกแล้วถ้าถูกรางวัลน่ะ
ง่ายแกะตัวใหญ่
ถ้าถูกรางวัลนางงามอ่ะก็โอเคอยู่
สีแกะ
แกะตัวใหญ่เลย
ไปใส่แกะดีกว่า โอเคเลย
ไอ้นี่ดาวเรืองป่ะ
เจ้าเรือง
เอา
ดอกใหญ่แท้
อากาศนะ ดอก ถ้าเอาไปร้อยให้พวกนักการเมืองก็โอ้โหหนักคอเลยอะคอหลุด
<laughs> ก็น่าจะประมาณนั้น
เออไปร้อยเป็นพวงมาลัยอย่างนี้ ใหญ่มาก ดอก
ล้างเสร็จขึ้นไปนั่งเลย ไปขึ้นไปนั่งเดี๋ยวมาปิดให้ลูกเราจะนั่งนี่ต่อ นั่งไปนะ บ้านไหมร้อนไหม มันนิ่งมากอ่ะ นี่ไงถึงบอกว่าให้มันนิ่งมากเลย
เนี่ย
ไม่ไปเรียกเจ้าของมาดู
เขามากินอาหารกัน ป่วยชัวร์
เจ้าหน้าที่มันอยู่ไหนวะเนี่ย จริงๆเรียกอุ้มไป สถานพยาบาลดีกว่าไหมอ่ะแทนที่จะ
นี่ไงเขี่ยแล้วเนี่ย หลับเปล่ามาก
ไม่ใช่อ่ะ แต่มันเป็น
เหมือนหลับ มันเหมือนเพิ่งคลอดเลยนะ
ใช่มันเหมือนเด็กอ่อนมากอะแล้วเอามาออกมาโชว์อย่างนี้เหรอวะ
ว่ามันป่วยหน้าตามันป่วย ป่วยเลยแม่มันมา ไม่สบาย จริง ไม่สบาย คนเยอะนะ
ไปเอาคืนมา ไปเอาคืนมา
ไปดีกว่า ไง อืม มีแพะ อืม หมูหมูหมู เออ ต้องไปเดินดูแต่ดูมันโล่งๆนะ
ร้อนใช่ไหม แต่ไม่รู้เนี่ยลงไปตรงนู้นแล้วมันจะมีอะไรหรือเปล่า จะมีเป็นแบบ
เออ งอนนั่นเหรอ
เออ นู่นนะ กินหญ้าอยู่ครับ
มันไม่มี นั่นไงมากินหญ้าอยู่ป่ะ
ต่อเต็นท์หรือหน้าต่อคนนี่ไงเต็นท์เต็มเลย ใช่
มีบ้านพัก น่ารักดีนะบ้านพัก ดูดิ
อ๋อนี่เขาเต็นท์เขาเลยใช่ไหม
อันนี้น่าจะเป็นเต็นท์เขาป่ะ
เออ เป็นหลังๆ เนี่ยอย่างนี้ มันน่าจะมีอะไร ข้างล่างเป็นน้ำก่อนเป็นน้ำมันมีแน่
มันไม่มีคนนะเนี่ย
แต่เต็นท์มีคน นี่มีห้องน้ำมีอะไร
อืม
ในเว็บมันไม่ได้บอกใช่ไหม
ไม่เคยเข้ามาดูมันหรอกไม่เคยดูในเว็บ
อืม
นี่เราจะเช็คเอาไป Notting Hill
รถจอดแถวนี้เหรอ
Cambridge
อย่างเงี้ยได้ใช้แน่รถเข็น
เออ ลานกลางเต็นท์ไม่ได้สงสัยไม่ได้ให้
เขาไม่ให้กางแล้วหรือว่าต้องมาเช่าเต็นท์เขาแน่เลย
สงสัยไม่ได้ให้กลางหรอกมั้งนั่นน่ะดิ มอนทาน่าเต็นท์ เนี่ยหมดแล้วเนี่ย แค่นี้
เนี่ยสุดแล้วนี่แล้วมองไม่เห็นอะไรด้วยไม่ work มันจะได้นึกว่ามันจะเปิดโล่งไปเลยไง
ร้อนนะทางจะร้ นะเนี่ย
บ้านพักก็โอเคเลย สแตนโน
มากันเยอะๆก็น่าจะสนุก
นี่ก็มีให้รอบกองไฟด้วย
เออแต่ไม่น่าจะมีไฟให้นั่นมั้ง
ไฟเทียมมันอะ ห้องน้ำ